ครับ
ชัดค่ะ
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้โอกาสผมโฟนอินมาพูดคุยกับพี่น้องชาวโคราชแล้วก็ก้าวไกลโคราชนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณการทำงานหนักของทุกคนในช่วงก่อน 14 พฤษภาคมนะครับทำให้เราสามารถที่เจาะไข่แดงแล้วก็เป็นศูนย์กลางของโคราช ได้มา3เขตนะครับดูจากแผนที่โคราชจะเห็นชัดเลยว่ามีสีแดงเยอะหน่อยมีสีน้ำเงินอยู่เขตหนึ่งและตรงกลาง3เขตนั้นก็เป็นใจกลางของ พวกเราชาวก้าวไกลนะครับต้องขอขอบคุณมากแต่ที่น่าภูมิใจ มากไปกว่านั้นอีกนะครับก็คือ คะแนนบัญชีรายชื่อนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะอันดับหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทย 500,000 กว่าใช่ไหมครับของเราก็ 500,000 กว่านะครับแพ้ไปแค่ หลักพันเท่านั้นนะครับซึ่ง เขาได้สัก 34% ของโคราชเราได้ 33% ของโคราชอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมเคย ดูข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น จำนวนสสเขตในการที่เราเป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคที่โดนบทขยี้โดนยุบมา ผมในฐานะที่เป็น ผู้นำสู่ศึก เลือกตั้งเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทุกคนก็ลงเกือบทุกคนที่เป็นผู้สมัครหน้าใหม่ครับแต่สามารถได้มา3เขตรวมถึงได้คะแนนบัญชีรายชื่อ แพ้อันดับหนึ่งไปแค่เพียง เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเราต้องภาคภูมิใจซึ่งกันและกันผมเห็นนะครับที่ผมไม้ผมมือให้ผมอยู่เนี่ยผมเห็นอยู่
นั่งตรงนี้ดีกว่า
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าภารกิจของเราในการเดินหน้าต่อไปนะครับในการที่จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเป็นพรรค มวลชนนะครับ